สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ซึ่งในบทนี้ครับหัวข้อแรกที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือเรื่องจุดกึ่งกลาง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องจุดกึ่งกลางเนี่ย จะมาขออธิบายกับเรื่องระบบพิกัดฉากก่อน ระบบพิกัดฉากหมายถึงอะไร ระบบพิกัดฉากเนี่ยหมายถึงเส้นแกน2เส้นครับ ก็คือ x กับ y เนี่ยซึ่งตั้งฉากกัน นี่ครับ x ก็คือแนวนอนนะครับ เส้นตรงนี้ ส่วน y คือแนวตั้งครับ ตั้งฉากกันเพื่ออะไร ตั้งฉากกันเพื่อกำหนดตำแหน่งของจุดบนระนาบครับ นี่ครับ ก็สมมติจุดตรงนี้ ตรงนี้ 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 สามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับ สามารถบอกพิกัดได้นั่นเอง ว่าไอกากบาทสีแดงเมื่อกี้ที่ผมกากบาทไปเนี่ย ก็คือมีตำแหน่งที่ x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ ต่อไปครับ เรื่อง quadrant นะครับ quadrant หมายถึงอะไร quadrant หมายถึงแกนพิกัดฉากทั้งสองที่แบ่งออกมาเป็น4ส่วนดังภาพนะครับ ก็จะมี quadrant 1ครับ quadrant 2 quadrant 3 quadrant 4ดังภาพเลย ซึ่ง quadrant 1นะครับ quadrant 1นะครับ จะมีค่า x เป็นบวกครับ ค่า y เป็นบวกเนาะ ส่วน quadrant 2นะครับ ค่า x เป็นลบครับ ค่า y เป็นบวก เฮ้ย เขียนอะไรเนี่ย ค่า y เป็นบวกครับ ส่วน quadrant 3ครับ ก็จะมี ค่า x เป็นลบครับ y เป็นลบด้วย ต่อไปครับ quadrant ที่4ครับ ค่า x เป็นบวกครับ ค่า y เป็นลบ พิกัดก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปครับ จะมาเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดทั้งสองแกนที่ตัดกันนะครับ ก็คือจุดแกน x กับแกน y เนี่ยที่ตัดกันก็คือตรงนี้ ตัดกันเนาะ จะเรียกว่าจุดกำเนิดนะครับ ซึ่งจะมีพิกัดเป็น 0 0 ครับ x เป็น 0 y เป็น 0ต่อไปครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจุดกึ่งกลางเนาะ จุดกึ่งกลางก็คือหัวข้อแรกของระบบเรขาคณิตนะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบาย ว่ามันคืออะไร มันก็คือจุดกึ่งกลางระหว่าง จุดที่ x 1 y 1 และจุดที่ x 2 y 2 ซึ่ง x 1 y 1 ก็คือค่าที่กำหนดขึ้นมา รวมถึง x 2 y 2 ด้วย ผมจะมาวาดภาพอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเนาะ เส้นจุดนี้ก็คือ x 1 y 1 ลากไปหาตรงจุด x 2 y 2 เนาะ แล้วตรงนี้ครับ ตรงกลางตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง อยู่ระหว่างกลางนะครับ ซึ่งการหาจุดกึ่งกลางเนี่ย เราต้องคิด x กับ y แยกกันก่อน แล้วค่อยมาเขียนคู่อันดับ ด้วยกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งสูตรของ x การหาจุดกึ่งกลางของค่า x นะครับ ก็จะมี x 1บวก x 2ส่วน2ใช่ครับ มีอันเดียว <laughs> ส่วนต่อไปครับ หาจุดพิกัดตรงกลางของค่า y ครับ ก็คือจะเป็น y 1บวก y 2นะครับ หารด้วย2เนาะ ต่อไปครับจะเป็นการพาทำโจทย์ ซึ่งการทำโจทย์เราก็จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องจุดกึ่งกลางมากขึ้นเนาะ ซึ่ง เขาบอกว่าจากโจทย์เนี่ยให้หาจุดกึ่งกลางของเส้นตรงที่มีจุดปลาย A 2 4 และ B 6 4 ซึ่งเราก็เห็นเราก็รู้แล้วว่าa เนี่ยมี x เป็น 2 นะ b มี x เป็น 6 ส่วน a มี x มี y มี y เป็น 4 b มี y เป็น 4 เหมือนกัน ซึ่งขั้นตอนแรกครับเราจะหา x ก่อน x ก่อนแล้วกันเนาะ ก็มีสูตรก็คือ x 1บวก x 2คือค่าที่กำหนดขึ้นมา แทนตัวเลข ซึ่งในโจทย์เนี่ย x 1นะครับเป็น 2 ส่วน b ก็คือ x 2เนี่ยก็คือ 6 เราก็ จับมาบวกกันนะครับ หาร 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 เนาะ 8 หาร 2 เป็น 4 ต่อไปครับก็จะเป็นหาค่า y y 1ครับบวก y 2 อย่างที่ทราบกันครับว่า y ของค่า a เนี่ยคือ 4 แล้วก็ y ของค่า b ก็คือ 4 เหมือนกัน หารด้วย 2 เนาะก็จะมีค่าเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นเราเลยสรุปได้ว่า จุดกึ่งกลางของ AB เนี่ย กึ่งกลาง ของ AB ครับ คือ พิกัด 4 4 นั่นเอง ต่อไปครับ เส้นตรง มีจุดปลายที่ P 12 และ Q 56 จุดกึ่งกลางของ PQ คืออะไร จุดกึ่งกลางของ PQ คืออะไร นะครับ ซึ่ง เราก็จะมาแยกก่อนว่า x กับ y x ของ P ก็คือ 1 เนาะ แล้วก็ x ของ Q คือ 5 y ของ P คือ 2 y ของ Q คือ 6 ครับ แล้วผมก็ข้อนี้ผมจะไม่เขียนสูตรแล้วนะ ผมจะหาเลยว่าค่า x ค่า y ของจุดกึ่งกลางคืออะไร หาค่า x ของจุดกึ่งกลางนะครับ ก็คือ 1 บวก 5 หารด้วย 2 เนาะ จะมีค่าเท่ากับ 3 ส่วนค่า y นะครับ ก็คือ 2 บวก 6 หารด้วย 2 จะมีค่าเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น จุดกึ่งกลางนะครับ จุด กึ่งกลาง ของ PQ คือ 3 4 คือ x 3 y 4 นะครับ ต่อไปครับ จุดปลายของเส้นตรงที่ m มีค่า x เท่ากับ -2 y เท่ากับ 3 และ n x 4 y 3 จงหาพิกัดของจุดกึ่งกลาง ครับ ซึ่ง x ของ m ก็คือ -2 ครับ ส่วน x ของ n ก็คือ 4 ส่วน y ของ m ก็คือ 3 y ของ n ก็คือ 3 เหมือนกัน ซึ่งหาค่า x ของจุดกึ่งกลางครับ ค่า x ก็คือลบ2ครับ บวกกับ4หารด้วย2ครับ จะมีค่าเท่ากับ1ต่อไปครับ ค่า y ครับ จะเป็น3บวก3เนาะ ก็คือ y 1บวก y 2ก็คือ3กับ3ตรงที่ผมไฮไลท์สีเขียวไว้ หารด้วย2จะมีค่าเท่ากับ3เพราะฉะนั้นเราเลยสรุปเลยว่า จุดกึ่งกลางเนี่ย ของ MN เท่ากับ 1 3ต่อมานะครับ ข้อ4ครับ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเส้นตรง AB ครับ มีจุดปลายที่ A 0 0 และ B 4 8 จงหาจุดกึ่งกลางระหว่าง AB ครับ ซึ่งโจทย์นะครับ ค่า x ของ A คือ 0 ค่า x ของ B คือ 4 ค่า y ของ A คือ 0 ค่า y ของ B คือ 8 จากนั้นครับก็เราจะมาหาค่า x ก่อนเนาะ ค่า x ก็คือจุดกึ่งค่า x ของจุดกึ่งกลางก็คือ0บวก4หารด้วย2จะมีค่าเท่ากับ2ต่อไปครับค่า y ครับของจุดกึ่งกลางนะครับ ก็จะได้ก็คือ0บวก8หารด้วย2เนาะจะมีค่าเท่ากับ4ซึ่งจุดกึ่งกลางที่ได้นะครับ จุดกึ่งกลาง AB เนาะจะมีค่าเท่ากับ2 4ต่อไปครับข้อ5ครับ จุดปลายของเส้นตรงคือ C -3 7 และ D 5 -1 จงหาพิกัดจุดกึ่งกลางของ CD จากโจทย์ครับ x ของ C คือ-3ครับ x ของ D คือ5 y ของ C คือ7แล้วก็ y ของ D คือ-1เราก็จะมาหาค่า x กันก่อน ค่า x ของจุดกึ่งกลางครับ ก็คือ-3ครับ บวกด้วย5เนาะ แล้วก็หารด้วย2มีค่าเท่ากับ1ต่อไปครับ ค่า y ครับ7ครับ แล้วก็บวกด้วย-1หารด้วย2ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ3ดังนั้นครับ จุดกึ่งกลางของ CD คือ1 3 ข้อต่อไปครับ ข้อ 6 เขาบอกว่าจุด E เนี่ยอยู่กึ่งกลางของเส้นตรงที่มีจุดปลาย f ลบ2ลบ3และ g 4y ถ้าจุด E เนี่ยมีพิกัด 1 2 จงหาค่า y ทีนี้ครับโจทย์เปลี่ยนความสนใจไปหาค่า y แล้ว ว่าเอ้ย y ตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ ไม่ได้หาจุดกึ่งกลางแล้ว เพราะว่าโจทย์ให้จุดกึ่งกลางมาแล้วก็คือจุด E นั่นเองครับ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรงที่มีจุดปลายเป็น f กับ g ซึ่งทีนี้ครับ โจทย์เราสนใจหาตรงค่า y เนาะ ค่า y คือตรงนี้ เราก็จะมาโฟกัสที่ค่า y เราสังเกตเห็นได้ว่าครับ เราจะใช้สูตรของ y 1ครับ บวก y 2หารด้วย2ครับ ซึ่ง y 1เนี่ยผมจะกำหนดให้เป็นลบ3เนาะ เหมือนที่ไฮไลท์สีเขียวไว้ตรง y ของ f นะครับ แล้วก็บวกด้วย y เนาะ ก็คือที่เรากำลังตามหา หารด้วย2ครับ ซึ่งค่าจากสูตรนี้ที่เรานำมา y 2ตัวเนี่ยนำมาบวกกันแล้วก็หารด้วย2เนี่ยจะได้ออกมาเป็นค่า y ของจุดกึ่งกลางเนาะ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเราได้มาแล้ว เพราะโจทย์เขาให้เรามาอ้อมๆครับ ก็คือ2นั่นเองครับ 2จากค่าพิกัด e นะครับ เพราะโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า e เนี่ยคือจุดกึ่งกลางของเส้นตรงที่มีจุดปลายเป็น f กับ g จากนั้นครับเราก็ทำการย้ายค่าหาค่า y ได้เลย 2ครับย้ายมาคูณก็จะได้เป็น2คูณ2เนาะ อันนี้ก็เป็นลบ3อยู่ y ก็เท่ากับ4ลบ3ก็จะมีค่าเท่ากับ7เพราะฉะนั้นค่า y นะครับก็คือ7นั่นเอง <coughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อที่7เขาบอกว่าจุด h เนี่ยที่อยู่กึ่งกลางของเส้นตรงที่มีจุดปลาย j ของ j นะครับก็คือ x เป็น 2a ลบ1และ y เป็น3และ kx เป็น a บวก5และ y ลบ1ถ้าจุด h มีพิกัด4 1จงหาค่า a ทีนี้ครับเหมือนโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยแต่แค่ว่าเขาสนใจนะตรงตำแหน่งของ x ก็คือ x ก็จะมี 2a ลบ1กับ a บวก5เนาะแล้วก็พิกัดของ h เนี่ยก็คือจะเป็นจุดกึ่งกลางอยู่แล้ว และจุดกึ่งกลางของพิกัดค่า h ที่เป็นค่า x เนี่ยก็คือ4เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับก็คือจะเป็น x 1บวก x 2เนาะ หาร2เนี่ย เราก็ถ้าเราคิดออกมา มันก็คิดมาแล้วว่าได้4นะอะไรอย่างนี้ ตามนี้ ทีนี้เราก็นำ x 1ที่เรากำหนดให้เป็น 2a ลบ1ครับ มาแทน 2a ลบ1บวกกับ a บวก5เนาะ ก็คือ x ตัวที่2หารด้วย2ครับ จะมีค่าเท่ากับ4ทีนี้เราก็ย้าย2เข้ามาคูณกับ4ก็จะกลายเป็น8เนาะ ต่อไปครับ a ก็ทำการบวกกันได้เป็น 3a อันนี้ผมคิดในใจเลยนะ จะเป็น 3a บวก4 3a บวก4 4ย้ายไปลบเหลือ 4ย้ายไปลบ8เหลือ4เนาะ แล้วก็ 3a เนาะ ทีนี้ a ครับ 3จากคูณเนี่ย ย้ายไปก็เป็นหารเนาะ ก็จะเป็น4ส่วน3เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ a เท่ากับ4ส่วน3นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อ8 เส้นตรง LM ครับ มีจุดปลาย L ที่ x เท่ากับลบ2 y เท่ากับลบ4และ m เนี่ยที่ x เป็น6 แล้วก็ y เท่ากับ y ครับ จากจุดกึ่งกลางเนี่ยของ LM เขาบอกว่าอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x ลบ1จงหาค่าของ y ค่าที่เขาสนใจนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือค่า y เราต้องเอาสีเขียวก็ได้แบ่งชัดเจนเนาะ ข้อนี้ก็จะดูยากนิดนึง ซึ่งก็ต้องคิดหลายสเต็ปหน่อยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาให้อะไรมา เขาให้มาว่า LM เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางนะ ก็คืออยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x ลบ1คือตอนนี้ถ้าเราเอา y เนี่ยไปแทนอ่ะ คือเราก็จะได้ค่า x ถ้าเรา x ไปแทนใช่ไหมครับ ก็จะได้ค่า y แต่ว่าต้องเป็น x กับ y บนจุดกึ่งกลาง แต่ถ้าเราดูจากรูปสมการแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าตัว L กับตัว M เนี่ย เราสามารถนำมาคิดเป็นจุดกึ่งกลางได้แค่ตัวแปรของค่า x เพราะว่าตัวแปรของค่า x เนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับ มันมีตัวเลขชัดเจนทำให้สามารถคิดออกมาได้ แต่ว่าถ้าเรามาคิดของตัวแปร y เนี่ย มันจะติด y ตัวหนึ่ง ก็คือเป็นตัวแปร เราไม่สามารถคิดออกมาเป็นตัวเลขได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหา x จากจุด LM ก่อนนะครับ ซึ่ง x เนี่ย ก็คือ เอ้ย ขออภัยครับไม่ใช่ x 1ก็คือ x ของจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือลบ2ครับ แล้วก็บวกด้วย6เนาะ หารด้วย2ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ2ทีนี้เราได้มาแล้วว่าไอ x ของจุดกึ่งกลางของ LM เนี่ยคือ2นะ เพราะฉะนั้นน่ะเราเลยต้องนำ x เท่ากับ2ครับ นะ x เท่ากับ2 ไปแทนครับ y เท่ากับ x ลบ1เพื่อที่เราจะได้ค่า y ของ จุดกึ่งกลาง LM ออกมา ทีนี้เราก็นำไปแทนครับ ขอเปลี่ยนจากน้ำเป็นนำนะครับ ผมเขียน อาจจะอ่านงงไปหน่อย ทีนี้เราก็นำ x ไปแทนนะครับ ก็เป็น2ลบ1ครับ y จะมีค่าเท่ากับ1ทีนี้เราได้มาแล้วว่าไอ้จุดกึ่งกลางเนี่ย ขออนุญาตเขียนนะครับ ตรงนี้ จุดกึ่งกลาง LM ครับ มีค่า x เป็น2ครับ y เป็น1ทีนี้เรารู้แล้ว ต่อไปครับเขาบอกหาค่า y ทีนี้เราก็เห็นแสงสว่างของคำตอบแล้วว่าy ของจุดกลางเนี่ยคือ1นะ งั้นเราก็มาเทียบกันเลยได้เลย หาค่า y ครับ ก็คือ จากสูตรครับ y 1บวก y 2จะมีค่าเท่ากับ2ครับ ซึ่งเราได้คำตอบมาจุดกึ่งกลางมีค่าเท่ากับ1เนาะ แล้ว เราก็นำไปแทนครับ ก็คือ ไอตัว y 1เนี่ยก็คือลบ4บวกด้วย y เนาะที่เราตามหาอยู่ หารด้วย2เท่ากับ1 2ย้ายขึ้นไปคูณกับ1ได้2นะครับ แล้วก็ลบ4บวก y ลบ4ย้ายไปบวกครับ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ6เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบครับ ก็จบกันไปแล้วกับการทำโจทย์ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาจุดกึ่งกลางนะครับ